น้ำยาเคลือบเงาสำหรับรถยนต์เปลี่ยนรถเก่าเป็นรถใหม่ เช็ดแล้วสว่างทันที บำรุงอย่างล้ำลึก ใช้งานง่ายเงางามมาก ซ่อมแซมรอยขีดข่วนกันรอยแตก มีสุขภาพดีสดชื่นและไม่มันเยิ้ม ไม่ต้องเสียเงินไปขัดเงาและแว็กในร้าน 4S อีกต่อไป รถเก่าเป็นเวลา 10 ปีดูเหมือนรถใหม่ พลาสติกเสื่อมสภาพ ซ่อมแซมพลาสติก ชิ้นส่วนพลาสติกเสื่อมสภาพ ฉีดแล้วเช็ด รถเก่าเป็นเวลา 10 ปีกลายเป็นรถใหม่ น้ำยาเคลือบเงา รถเก่าเป็น 10 ปี เปลี่ยนเป็นรถใหม่ สดใสขึ้น สำหรับชิ้นส่วนพลาสติกเป็นสีขาว ซีดจางและออกซิเดชัน ให้เงางามเหมือนเดิม ง่ายต่อการใช้ ฉีดบนพื้นที่เสื่อมสภาพ เช็ดด้วยผ้าขนหนู สว่างใน 3 วินาที ซ่อมแซมด้วยตัวเองได้ ขวดเดียวใช้ยาวนาน 2 ปี ใช้ได้ทั้งรถ สีรถสว่างขึ้น ภายในรถสะอาดเหมือนใหม่ ซื้อ 1 แถม 1 มีของขวัญให้ กันความเก่าของภายในรถ ทั้งรถสว่างขึ้น